คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงทฤษฎีแนวทางและเป้าหมายของผู้นำกันค่ะ ทฤษฎีแนวทางและเป้าหมายของผู้นำหรือจะเรียกสั้นๆว่าทฤษฎีของหนทางสู่เป้าหมาย เป็นผลงานวิจัยของมาร์ติน อีแวนส์ และโรเบิร์ต เฮาส์และเพื่อนร่วมงาน ทฤษฎีนี้เป็นผลเนื่องมาจากทฤษฎีการจูงใจโดยมาร์ติน อีแวนส์ เป็นผู้เริ่มทำการศึกษาโดยเอาทฤษฎีการคาดหวังมาศึกษาถึงพฤติกรรมผู้นำที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้เข้าใจ เพื่อดูหนทางพยายามในการทำงานของลูกน้องให้ถึงเป้าหมาย เป็นพื้นฐานของมุมมองที่โรเบิร์ต เฮาส์และนักคิดคนอื่นๆ ได้นำเอาความคิดนี้ไปปรับปรุงและตั้งทฤษฎีใหม่ขึ้น ที่เรียกว่าทฤษฎีหนทางสู่เป้าหมาย ซึ่งเป็นต้นฉบับอีกอันหนึ่งของทฤษฎีความเห็นของผู้นำเชิงสถานการณ์ ทฤษฎีหนทางสู่เป้าหมายกล่าวเน้นย้ำว่า ผู้นำที่ทำงานได้ผลดีจะมีผลต่อความพึงพอใจและการทำงานของลูกน้อง โดยทำให้เกิดความพึงพอใจที่ไม่ได้มีการคาดหวังมาก่อนในการปฏิบัติงานของเขา ดังนั้นผู้นำที่จะเพิ่มพลังการทำงานหรือเพิ่มผลผลิต และเน้นให้เห็นคุณค่าของผลผลิตได้ โดยการให้ความมั่นใจว่าลูกจ้างที่ทำงานดีจะได้รับความพึงพอใจมากกว่าลูกจ้างที่ทำงานแย่ ข้อที่ 2 กล่าวว่าทฤษฎีหนทางสู่เป้าหมายนี้ ผู้นำต้องการให้ที่ทำงานแย่มาก ทฤษฎีหนทางสู่เป้าหมายนี้ ผู้นำต้องการให้ลูกจ้างใช้ความพยายามให้มากขึ้น โดยการป้อนข้อมูลให้และจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นที่จะเกื้อหนุนให้การทำงานสำเร็จลุล่วง แนวความคิดพื้นฐานของทฤษฎีนี้คือ ผู้นำสามารถปฏิบัติงานตามอำนาจเป็นที่พอใจ มีการกระตุ้นและการประเมินผู้ใต้บังคับบัญชาโดย 1. จัดหารางวัลให้ผู้ใต้บังคับบัญชา 2. การได้มาซึ่งผลตอบแทนอันขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการประเมินผล 3. ช่วยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้รับผลตอบแทนโดยการอธิบายถึงหนทางสู่ความสำเร็จ ดังนั้นทฤษฎีหนทางสู่เป้าหมายนี้ มีหลักการที่สำคัญของทฤษฎีนี้คือ มุ่งที่จะให้ผู้บริหารหรือผู้นำมีพฤติกรรมของภาวะผู้นำในเชิงกระตุ้นจูงใจผู้ปฏิบัติงาน ด้วยการสร้างความพึงพอใจให้แก่พวกเขา และสร้างอิทธิพลเหนือบทบาทการทำงานของเขาด้วย ทั้งนี้ก็โดยการใช้วิธีการสนับสนุนให้เขาได้มีโอกาสดำเนินงานให้สัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมายต่างๆ ทั้งขององค์การและของตัวเองไปพร้อมๆกัน ดังนั้นผู้นำที่มุ่งถึงเป้าหมายจึงต้องสร้างบรรยากาศที่เอื้อให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานให้สำเร็จบนพื้นฐานของสภาพแวดล้อมที่ดี และการสร้างแรงจูงใจให้เกิดพฤติกรรมที่มุ่งสู่เป้าหมายเป็นสำคัญ จากที่กล่าวมาข้างต้น ตามแนวความคิดทฤษฎีหนทางสู่เป้าหมายนี้ นำมาสู่การพัฒนาทฤษฎีที่มีความซับซ้อนเกี่ยวกับรูปแบบของภาวะผู้นำได้ 4 แบบด้วยกัน คือ 1. ผู้นำแบบบงการหรือ Directive Leadership 2. ผู้นำแบบให้การสนับสนุนหรือ Supportive Leadership และ 3. ผู้นำแบบให้มีส่วนร่วมหรือ Participative Leadership และ 4. ผู้นำแบบมุ่งความสำเร็จ หรือ Achievement Oriented Leadership